พระภิกษุต้องถือศีล 227 ข้อ อันได้แก่ ศีล 227 ข้อที่เป็นวินัยของสงฆ์ ทำผิดถือว่าเป็นอาบัติ สามารถแบ่งออกได้เป็นลำดับขั้น ตั้งแต่ขั้นรุนแรงจนกระทั่งเบาที่สุด ได้ดังนี้ ปาราชิกมี 4 ข้อ สังฆาทิเศษมี 13 ข้อ อนิยตะมี 2 ข้อ เป็นอาบัติที่ไม่แน่ว่าจะปรับข้อไหน นิสักคียปาจิตตี 30 ข้อ คืออาบัติที่ต้องสละสิ่งของ ว่าด้วยเรื่องจีวร ไหม บาตร อย่างละ 10 ข้อ ปาจิตตีมี 92 ข้อ ว่าด้วยอาบัติที่ไม่ต้องสละสิ่งของ ปาติเทสนียะมี 4 ข้อ ว่าด้วยอาบัติที่พึงแสดงคืน เสขียะ ข้อที่ภิกษุพึงศึกษาเรื่องมารยาท แบ่งเป็นสารูปะมี 26 ข้อ คือความเหมาะสมในการเป็นสมณะ โภชนะปฏิสังยุตมี 30 ข้อ ว่าด้วยการฉันอาหาร ธรรมเทศนาปฏิสังยุตมี 16 ข้อ ว่าด้วยการแสดงธรรม ปกิณณสถะมี 3 ข้อ เป็นเรื่องเบ็ดเตล็ด อธิกรณสมถะมี 7 ข้อ เป็นธรรมะสำหรับระงับอธิกรณ์ รวมทั้งหมดแล้ว 227 ข้อ ผิดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าต้องอาบัติ การแสดงอาบัติสามารถกล่าวกับพระภิกษุรูปอื่น เพื่อเป็นการแสดงตนต่อความผิดได้ แต่ถ้าถึงขั้นปาราชิกก็ต้องสึกอย่างเดียว ปาราชิกมี 4 ข้อได้แก่ 1. เสพเมถุน แม้กับสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ร่วมสังวาสกับคนหรือสัตว์ 2. ถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ให้มาเป็นของตน จากบ้านก็ดี จากป่าก็ดี คือการขโมยนั่นเอง 3. พรากกายมนุษย์จากชีวิต คือการฆ่าคน หรือแสวงหาศาสตรา อันจะนำไปสู่ความตาย แก่ร่างกายมนุษย์ 4. กล่าวอวดอุตริมนุสธรรม อันเป็นความเห็นอย่างประเสริฐ อย่างสามารถน้อมเข้าไปในตัวว่า ข้าพเจ้ารู้อย่างนี้ ข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้ ไม่รู้จริงแต่โอ้อวดความสามารถของตนเอง สังฆาทิเศษมี 13 ข้อ ถือเป็นความผิดหากทำสิ่งใดต่อไปนี้ 1. ปล่อยน้ำอสุจิด้วยความจงใจ เว้นไว้แต่ฝัน 2. เคล้าคลึง จับมือ จับช้องผม ลูบคลำ จับต้องอวัยวะอันใดก็ตามของสตรีเพศ 3. พูดจาหยาบคาย เกาะแกะสตรีเพศ เกี้ยวพาราสี 4. การกล่าวถึงคุณในการบำเรอตนด้วยกาม หรือถ้อยคำพาดพิงเมถุน 5. ทำตัวเป็นสื่อรัก บอกความต้องการของอีกฝ่าย ให้กับหญิงหรือชาย แม้สามีกับภรรยา หรือแม้แต่หญิงขายบริการ 6. สร้างกุฏิด้วยการขอ 7. สร้างวิหารใหญ่โดยพระสงฆ์มิได้กำหนดที่รุกรานคนอื่น 8. แกล้งใส่ความว่าปาราชิกโดยไม่มีมูล 9. แกล้งสมมุติแล้วใส่ความว่าปาราชิกโดยไม่มีมูล 10. ยุยงสงฆ์ให้แตกกัน 11. เป็นพวกของผู้ที่ทำให้สงฆ์แตกแยกกัน 12. เป็นผู้ว่ายาก สอนยาก และต้องโดนเตือนถึง3ครั้ง 13. ทำตัวเป็นเหมือนคนรับใช้ประจบคฤหัสถ์ อนิยตกันมี2ข้อได้แก่ 1. การนั่งในที่ลับตา มีอาสนะกำบังอยู่กับสตรีเพศ และมีผู้มาเห็น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้ พูดขึ้นด้วยธรรม 2. ในสถานที่ที่ไม่เป็นที่ลับตาเสียทีเดียว แต่เป็นที่ที่จะพูดจาค่อนแคะสตรีเพศได้2ต่อ2 กับภิกษุผู้เดียว และมีผู้มาเห็น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้ พูดขึ้นด้วยธรรม2ประการ อันใดอันหนึ่ง กล่าวแก่ภิกษุนั้น ได้แก่ สังฆาทิเศษก็ดี หรือปาจิตตีก็ดี ภิกษุนั้นถือว่ามีความผิดตามที่อุบาสกผู้นั้นกล่าว 3ประการอันใดอันหนึ่งกล่าวแก่ภิกษุนั้นได้แก่ ปาราชิกก็ดี สังฆาทิเศษก็ดี หรือปาจิตตีก็ดี ภิกษุนั้นถือว่ามีความผิดตามที่อุบาสกผู้นั้นกล่าว นิสักคียปาจิตตีมี30ข้อ ถือเป็นความผิดได้แก่ 1. เก็บจีวรที่เกินความจำเป็นไว้เกิน10วัน 2. อยู่โดยปราศจากจีวรแม้แต่คืนเดียว 3. เก็บผ้าที่จะทำจีวรไว้เกินกำหนด1เดือน 4. ใช้ให้ภิกษุณีซักผ้า 5. รับจีวรจากมือของภิกษุณี 6. ขอจีวรจากคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติ เว้นแต่จีวรหายหรือถูกขโมย 7. รับจีวรเกินกว่าที่จะนุ่ง เมื่อจีวรถูกชิงหรือหายไป 8. พูดทำนองว่าขอจีวรดีๆ กว่าที่เขาจะกำหนดจะถวายไว้แต่เดิม 9. พูดให้เขารวมกันซื้อจีวรดีๆมาถวาย 10. ทวงจีวรจากคนที่รับอาสาเพื่อซื้อจีวรถวายเกินกว่า3ครั้ง 11. หล่อเครื่องปูนั่งที่เจือด้วยไหม 12. หล่อเครื่องปูนั่งด้วยขนเจียม คือขนแพะหรือแกะสีดำล้วน 13. ใช้ขนเจียมดำเกิน2ส่วนใน4ส่วน หล่อเครื่องปูนั่ง 14. หล่อเครื่องปูนั่งใหม่ เมื่อของเดิมยังใช้ไม่ถึง6ปี 15. เมื่อหล่อเครื่องปูนั่งใหม่ ให้เอาของเก่าเจือปนลงไปด้วย 16. นำขนเจียมไปด้วยตนเองเกิน3โยชน์ เว้นแต่มีผู้นำไปให้ 17. ใช้ภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติทำความสะอาดขนเจียม 18. รับเงินทอง 19. ซื้อขายด้วยเงินทอง 20. ซื้อขายโดยใช้ของแลก 21. เก็บบาตรที่มีใช้เกินความจำเป็นไว้เกิน10วัน 22. ขอบาตรเมื่อบาตรเป็นแผลไม่เกิน5แห่ง 23. เก็บเภสัช5 คือ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ไว้เกิน7วัน 24. แสวงและทำผ้าอาบน้ำฝนไว้เกินกำหนด1เดือนก่อนหน้าฝน 25. ให้จีวรภิกษุอื่นแล้วชิงคืนในภายหลัง 26. ขอด้ายเอามาทอเป็นจีวร 27. กำหนดให้ช่างทอทำให้ดีขึ้น 28. เก็บผ้าจำนำพรรษา คือผ้าที่ถวายภิกษุเพื่ออยู่พรรษาเกินกำหนด 29. อยู่ป่าแล้วเก็บจีวรไว้ในบ้านเกิน6คืน 30. น้อมลาภสงฆ์มาเพื่อให้เขาถวายตน ปาจิตตีย์มี 92 ข้อได้แก่ 1. ห้ามพูดปด 2. ห้ามด่า 3. ห้ามพูดส่อเสียด 4. ห้ามกล่าวธรรมพร้อมกับผู้ไม่ได้บวชในขณะสอน 5. ห้ามนอนร่วมกับอนุปสัมบัน คือผู้ไม่ใช่ภิกษุเกิน3คืน 6. ห้ามนอนร่วมกับผู้หญิง 7. ห้ามแสดงธรรม2ต่อ2กับผู้หญิง 8. ห้ามบอกคุณวิเศษที่มีจริง แก่ผู้มิได้บวช 9. ห้ามบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่ผู้มิได้บวช 10. ห้ามขุดดินหรือใช้ให้ขุด 11. ห้ามทำลายต้นไม้ 12 ห้ามพูดเฉไฉเมื่อถูกสอบสวน 13 ห้ามติเตียนภิกษุผู้ทำการสงฆ์โดยชอบ 14 ห้ามทิ้งเตียงตั่งของสงฆ์ไว้กลางแจ้ง 15 ห้ามปล่อยที่นอนไว้ไม่เก็บงำ 16 ห้ามนอนแทรกภิกษุผู้เข้าไปอยู่ก่อน 17 ห้ามฉุดคร่าภิกษุออกจากวิหารของสงฆ์ 18 ห้ามนั่งนอนทับเตียงหรือตั่งที่อยู่ชั้นบน 19 ห้ามพอกหลังคาวิหารเกิน3ชั้น 20 ห้ามเอาน้ำที่มีสัตว์รดหญ้าหรือดิน 21 ห้ามสอนนางภิกษุณีเมื่อมิได้รับมอบหมาย 22 ห้ามสอนนางภิกษุณีตั้งแต่อาทิตย์ตกแล้ว 23 ห้ามสอนนางภิกษุณีถึงที่อยู่ 24 ห้ามติเตียนภิกษุอื่นว่าสอนนางภิกษุณีเพราะเห็นแก่ลาภ 25 ห้ามให้จีวรแก่นางภิกษุณีผู้มิใช่ญาติ 26 ห้ามเย็บจีวรให้นางภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ 27 ห้ามเดินทางไกลร่วมกับนางภิกษุณี 28 ห้ามชวนนางภิกษุณีเดินทางเรือร่วมกัน 29 ห้ามฉันอาหารที่นางภิกษุณีไปแนะให้เขาถวาย 30 ห้ามนั่งในที่ลับ2 ต่อ 2 กับนางภิกษุณี 31 ห้ามฉันอาหารในโรงพักเดินทางเกิน3มื้อ 32 ห้ามฉันอาหารรวมกลุ่ม 33 ห้ามรับนิมนต์แล้วไปฉันอาหารที่อื่น 34 ห้ามรับบิณฑบาตเกิน3บาท 35 ห้ามฉันอีกเมื่อฉันในที่นิมนต์เสร็จแล้ว 36 ห้ามพูดให้ภิกษุที่ฉันแล้วฉันอีกเพื่อจับผิด 37 ห้ามฉันอาหารในเวลาวิกาล 38 ห้ามฉันอาหารที่เก็บไว้ค้างคืน 39 ห้ามขออาหารประณีตมาเพื่อฉันเอง 40 ห้ามฉันอาหารที่ไม่ได้รับประเคน 41 ห้ามยื่นอาหารด้วยมือให้ชีเปลือยและนักบวชอื่นๆ 42 ห้ามชวนภิกษุไปบิณฑบาตด้วยแล้วไล่กลับ 43 ห้ามเข้าไปแทรกแซงในสกุลที่มีคนสองคน 44 ห้ามนั่งในที่ลับมีที่กำบังกับมาตุคามหรือผู้หญิง 45 ห้ามนั่งในที่ลับหู2 ต่อ 2กับมาตุคาม 46 ห้ามรับนิมนต์แล้วไปที่อื่นไม่บอกลา 47 ห้ามขอของเกินกำหนดเวลาที่เขาอนุญาตไว้ 48 ห้ามไปดูกองทัพที่ยกไป 49 ห้ามพักอยู่ในกองทัพเกิน3คืน 50 ห้ามดูเคารพกันเป็นต้นเมื่อไปในกองทัพ 51 ห้ามดื่มสุราเมรัย 52 ห้ามจี้ภิกษุ 53 ห้ามว่ายน้ำเล่น 54 ห้ามแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัย 55 ห้ามหลอกภิกษุให้กลัว 56 ห้ามติดไฟเพื่อผิง 57 ห้ามอาบน้ำบ่อยๆ เว้นแต่มีเหตุ 58 ให้ทำเครื่องหมาย เครื่องนุ่งห่ม 59 วิกัปปะจีวรไว้แล้ว คือทำให้เป็นสองเจ้าของ หรือให้ยืมใช้ ก่อนจะใช้ต้องถอนก่อน 60 ห้ามเล่นซ่อนบริขารของภิกษุอื่น 61 ห้ามฆ่าสัตว์ 62 ห้ามใช้น้ำที่มีตัวสัตว์ 63 ห้ามรื้อฟื้นอธิกรณ์หรือคดีความข้อโต้เถียงที่ชำระเป็นธรรมแล้ว 64 ห้ามปกปิดอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่น 65 ห้ามบวชบุคคลอายุไม่ถึง 20 ปี 66 ห้ามชวนพ่อค้าผู้หนีภาษีเดินทางร่วมกัน 67 ห้ามชวนผู้หญิงเดินทางร่วมกัน 68 ห้ามกล่าวตู่พระธรรมวินัย ภิกษุอื่นห้ามและสวดประกาศเกิน3 ครั้ง 69 ห้ามคบภิกษุผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย 70 ห้ามคบสามเณรผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย 71 ห้ามพูดไถลเมื่อทำผิดแล้ว 72 ห้ามกล่าวติเตียนสิกขาบท 73 ห้ามพูดแก้ตัวว่าเพิ่งรู้ว่ามีในปาติโมกข์ 74 ห้ามทำร้ายร่างกายภิกษุ 75 ห้ามเงื้อมือจะทำร้ายภิกษุ 76 ห้ามโจทภิกษุด้วยอาบัติสังฆาทิเศษที่ไม่มีมูล 77 ห้ามก่อความรำคาญแก่ภิกษุอื่น 78 ห้ามแอบฟังความของภิกษุผู้ทะเลาะกัน 79 ให้ฉันทะแล้วห้ามพูดติเตียน 80 ขณะกำลังประชุมสงฆ์ห้ามลุกไปโดยไม่ให้ฉันทะ 81 ร่วมกับสงฆ์ให้จีวรแก่ภิกษุแล้วห้ามติเตียนภายหลัง 82 ห้ามน้อมลาภสงฆ์มาเพื่อบุคคล 83 ห้ามเข้าไปในตำหนักของพระราชา 84 ห้ามเก็บของมีค่าที่ตกอยู่ 85 เมื่อจะเข้าบ้านในเวลาวิกาลต้องบอกลาภิกษุก่อน 86 ห้ามทำกล่องเข็มด้วยกระดูก งาหรือเขาสัตว์ 87 ห้ามทำเตียง ตั่ง มีความสูงกว่าประมาณ 88 ห้ามทำเตียง ตั่งที่หุ้มด้วยนุ่น 89 ห้ามทำผ้าปูนั่งมีขนาดเกินประมาณ 90 ห้ามทำผ้าปิดฝีมีขนาดเกินประมาณ 91 ห้ามทำผ้าอาบน้ำฝนมีขนาดเกินประมาณ 92 ห้ามทำจีวรมีขนาดเกินประมาณ ปาติเทสนียะมี4ข้อได้แก่ 1. ห้ามรับของขบเคี้ยวของฉันจากมือภิกษุณีมาฉัน 2. ให้ไล่นางภิกษุณีที่มายุ่งให้เขาถวายอาหาร 3. ห้ามรับอาหารในสกุลที่สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะหรืออริยบุคคลแต่ยังไม่ได้บรรลุเป็นอรหันต์ 4. ห้ามรับอาหารที่เขาไม่ได้จัดเตรียมไว้ก่อนมาฉันเมื่ออยู่ในป่าเสขิยะ สารูปะมี 26 ข้อได้แก่ 1. นุ่งให้เป็นปริมณฑลคือล่างปิดเข่าบนปิดสะดือไม่ห้อยหน้าห้อยหลัง 2. ห่มให้เป็นปริมณฑลให้ชายผ้าเสมอกัน 3. ปกปิดกายด้วยดีไปในบ้าน 4. ปกปิดกายด้วยดีนั่งในบ้าน 5. สำรวมด้วยดีไปในบ้าน 6. สำรวมด้วยดีนั่งในบ้าน 7. มีสายตาทอดลงไปในบ้าน คือตาไม่มองโน่นมองนี่ 8. มีสายตาทอดลงนั่งในบ้าน 9. ไม่เวิกผ้าไปในบ้าน 10. ไม่เวิกผ้านั่งในบ้าน 11. ไม่หัวเราะดังไปในบ้าน 12. ไม่หัวเราะดังนั่งในบ้าน 13. ไม่พูดเสียงดังไปในบ้าน 14. ไม่พูดเสียงดังนั่งในบ้าน 15. ไม่โคลงกายไปในบ้าน 16. ไม่โคลงกายนั่งในบ้าน 17. ไม่ไกวแขนไปในบ้าน 18. ไม่ไกวแขนนั่งในบ้าน 19. ไม่สั่นศีรษะไปในบ้าน 20. ไม่สั่นศีรษะนั่งในบ้าน 21. ไม่เอามือค้ำกายไปในบ้าน 22. ไม่เอามือค้ำกายนั่งในบ้าน 23. ไม่เอาผ้าคลุมศีรษะไปในบ้าน 24. ไม่เอาผ้าคลุมศีรษะนั่งในบ้าน 25. ไม่เดินโหย่งเท้าไปในบ้าน 26. ไม่นั่งรัดเข่าในบ้าน โภชนะปฏิสังยุตมี 30 ข้อ คือหลักในการฉันอาหารได้แก่ 1. รับบิณฑบาตด้วยความเคารพ 2. ในขณะบิณฑบาตจะแลดูแต่ในบาตร 3. รับบิณฑบาตพอสมส่วนกับแกง คือไม่รับแกงมากเกินไป 4. รับบิณฑบาตแค่พอเสมอขอบปากบาตร 5. ฉันบิณฑบาตด้วยความเคารพ 6. ในขณะฉันบิณฑบาต แลดูแต่ในบาตร 7. ฉันบิณฑบาตไปตามลำดับ คือไม่ขุดให้แหว่ง 8. ฉันบิณฑบาตพอสมส่วนกับแกง ไม่ฉันแกงมากเกินไป 9. ฉันบิณฑบาตไม่ขยุ้มแต่ยอดลงไป 10. ไม่เอาข้าวสุกปิดแกงและกับด้วยหวังจะได้มาก 11. ไม่ขอเอาแกงหรือข้าวสุกเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉันหากไม่เจ็บไข้ 12. ไม่มองดูบาตรของผู้อื่นด้วยคิดจะยกโทษ 13. ไม่ทำคำข้าวให้ใหญ่เกินไป 14. ทำคำข้าวให้กลมกล่อม 15. ไม่อ้าปากเมื่อคำข้าวยังมาไม่ถึง 16. ไม่เอามือทั้งมือใส่ปากขณะที่ฉัน 17. ไม่พูดในขณะที่มีคำข้าวอยู่ในปาก 18. ไม่ฉันโดยการโยนคำข้าวใส่เข้าปาก 18. ไม่ฉันกัดคำข้าว 20. ไม่ฉันทำกระพุ้งแก้มให้ตุย 21. ไม่ฉันพลางสะบัดมือพลาง 22. ไม่ฉันโปรยเมล็ดข้าว 23. ไม่ฉันแลบลิ้น 24. ไม่ฉันดังจับจับ 25. ไม่ฉันดังซูดซูด 26. ไม่ฉันเลียมือ 27. ไม่ฉันเลียบาตร 28. ไม่ฉันเลียริมฝีปาก 29. ไม่เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำ 30. ไม่เอาน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวเทลงในบ้าน ธรรมเทศนาปฏิสังยุตมี 16 ข้อ คือ 1. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีร่มในมือ 2. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีไม้พลองในมือ 3. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีของมีคมในมือ 4. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่มีอาวุธในมือ 5. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่สวมเขียงเท้าเท่ารองเท้าไม้ 6. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่สวมรองเท้า 7. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่ไปในยาน 8. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่อยู่บนที่นอน 9. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่นั่งรัดเข่า 10. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่โพกศีรษะ 11. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่คลุมศีรษะ 12. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่อยู่บนอาสนะหรือเครื่องปูนั่งโดยภิกษุอยู่บนแผ่นดิน 13. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่นั่งบนอาสนะสูงกว่าภิกษุ 14. ไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่นั่งอยู่แต่ภิกษุยืน 15. ภิกษุเดินไปข้างหลังไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่เดินไปข้างหน้า 16. ภิกษุเดินไปนอกทางไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ที่ไปในทาง ปกิณณสถะมี3ข้อ 1. ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่ยืนถ่ายอุจจาระปัสสาวะ 2. ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงในของเขียว คือพันไม้ใบหญ้าต่างๆ 3. ภิกษุไม่เป็นไข้ ไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ หรือบ้วนน้ำลายลงในน้ำ อธิกรณสมถะมี7ข้อ ได้แก่ 1. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ในที่พร้อมหน้า คือบุคคลหรือวัตถุธรรม 2. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ ด้วยการยกให้ว่าพระอรหันต์เป็นผู้มีสติ 3. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ ด้วยยกประโยชน์ให้ในขณะเป็นบ้า 4. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ ด้วยถือตามคำรับของจำเลย 5. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ ด้วยถือเสียงข้างมากเป็นประมาณ 6. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ ด้วยการลงโทษแก่ผู้ผิด 7. ระงับอธิกรณ์ คดีความหรือความที่ตกลงกันไม่ได้ ด้วยการให้ปราณีประนอมหรือเลิกแล้วกันไป ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการทำเทป ศีล 227 ข้อในวันนี้ ให้แก่มารดา บิดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า เทพบุตร เทพธิดา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง รุกขเทวดา ภุมเทวดา อากาศเทวดา ผีบ้านผีเรือน และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว และอุทิศให้แก่ท่าน โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านมา ได้โปรดอโหสิกรรมและงดโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ท่านใดมีความทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ ท่านใดที่มีความสุข ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สำหรับท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านได้เลื่อนภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่นิพพาน และข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกป้องรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพระยายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพระยายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า และคุณแม่ทิพาพรรณ พันธ์พฤกษ์ ได้เข้าถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด